ทำไมต้องเป็นแบบนี้ คำถามที่ผมพึมพำกับตัวเองในวันนั้น วันที่เรายืนประจันหน้ากันริมถนน เสียงตะโกนประสานกับน้ำตา ที่ไหลอาบแก้มของเธอ เป็นฉากสุดท้ายของความรักที่เคยร้อนแรงเหมือนไฟ เราเลิกกันเถอะ คือประโยคสุดท้ายที่เธอทิ้งไว้ก่อนจะเดินจากไป นับจากวันนั้นก็หลายปีที่เราไม่เคยพบกันอีกเลย ค่ำคืนที่ลมหนาว ผมขับรถผ่านร้านอาหารตามสั่งข้างทาง ที่ดูโทรมๆแต่มีลูกค้าประปราย ความหิวบีบให้ผมจอดรถและเดินลงไปสั่งอาหาร จังหวะที่เงยหน้าขึ้นจากเมนู หัวใจผมก็เหมือนถูกบีบอัด รับอะไรดีคะ เป็นเสียงที่ผมจำได้ขึ้นใจ แพรว ผมเรียกชื่อเธอแทบไม่เป็นเสียง แพรวอดีตแฟนสาวของผม ยืนอยู่หลังเตาไฟในชุดเสื้อยืดเก่าๆ รอยยิ้มที่เคยสดใสของเธอจางหายไป มีแต่ความเหนื่อยล้าฉาบอยู่บนใบหน้า นนท์ดวงตาคู่เดิมเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เรายืนมองหน้ากันอยู่ครู่หนึ่งท่ามกลางเสียงฉ่าของน้ำมันในกระทะ เราสั่งอาหารแล้วนั่งลงคุยกันอย่างเงียบๆข้างร้าน แพรวสบายดีไหม ผมถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้เป็นปกติที่สุด แพรวถอนหายใจยาว ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เธอเล่าด้วยน้ำเสียงที่หมดเรี่ยวแรง หลังเลิกกับผมได้ไม่นาน เธอแต่งงานใหม่ แต่ชีวิตคู่ของเธอสั้นกว่าที่คิด สามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว เธอเล่าต่อ ตอนนี้แพรวต้องดูแลลูกคนเดียว ลูกสาวกำลังน่ารักเลยค่ะ ผมฟังอย่างเงียบๆ แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เมื่อผมกินเสร็จ แพรวลุกขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มเศร้าๆ มื้อนี้ฉันขอเลี้ยงเองนะนนท์ถือเป็นอาหารจานสุดท้ายที่ทำให้กิน ผมพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วเดินกลับไปที่รถโดยไม่พูดอะไรสักคำ สายตาจับจ้องไปที่เธอที่กำลังก้มหน้าก้มตาเก็บร้าน ภาพความเหนื่อยล้าของผู้หญิงที่ผมเคยรักฝังแน่นอยู่ในใจ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มือผมกดโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเธอ 20,000 บาท คือจำนวนที่ผมโอนไปโดยไม่ลังเล ผมสตาร์ทรถแล้วขับจากไปโดยไม่มองกระจกหลัง หวังว่าเช้านี้จะมีรอยยิ้มให้ลูกสาวของเธอบ้าง